มีสักคนค่ะ
หลายคนอยู่
ไปบารี่ซื้อบัตรให้บ่
เอาบ่ล่ะใจบ่ล่ะใจบ่
คอยมันใจใจอยู่แล้ว
เออ
พวกเจ้าอยากเข้ามาบ่ พี่น้องบางคนก็อยากเข้ามาสนุกแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเงิน
โอเคครับ ครับผม
นะคะพี่น้องขาบางครั้งเราก็คือบอกเขาบอกแล้วเนาะว่าเนาะมันมันมาคือกันเด้
ครับผม
เอออยากมามวนอยากมายิ้มอยู่แต่ว่าคันแม่นว่าที่เสียเงินเขามาแล้วก็ไม่ได้ซื้อเบียร์อีกมันก็จะเบิดหลายกว่าเก่าสินะ
เป็นอีกหนึ่งนักร้องหมอลำขวัญใจมหาชนสำหรับใหม่พัชรี ล่าสุดน่ารักมาก ในขณะที่เธอกำลังเล่นคอนเสิร์ตที่วัดตะพัง จังหวัดปทุมธานี ก็มีแฟนคลับจำนวนหนึ่งยืนเกาะรั้ว รอชมการแสดงของเธออยู่ด้านนอกงาน งานนี้ใหม่พัชรีไม่รอช้า ถามทันทีว่าอยากเข้ามาสนุกด้วยกันด้านในงานไหม เธอจะช่วยออกค่าบัตรให้
อันว่าเขามานี่บ่มีเงินหรือว่าจังไหน
มีเงินบ่
มีเงินไหม
มีบ่มีบ่
มีบ่มีเงินให้เฮ็ดจังซี่
มีเงินบ่
มีบ่
จักคนอยู่หันจักคน
จากคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกโอ้นี่สิไง
บ่บ่มีแมันบ่เงินน่ะ
เออบ่มีเป็นหยัง
กระซัง
เอา
กระซัง ไม่เดี๋ยว
ทำมาที่เตะ
เอาคำถามซื่อๆว่ามีหรือบ่มีบ่ได้ว่าสิซื้อให้ไผได้ล่ะบัตร
มีแต่คนค่ะ
หลายคนอยู่
ไปบารี่ซื้อบัตรให้บ่
เอาบ่ล่ะใจบ่ล่ะ ใจบ่
คอยมันใจใจอยู่แล้ว
เออ
พวกเจ้าอยากเข้ามาบ่ อยากเข้ามาไหม โอ๊ยจะไปเฝ้าผู้รู้เรียนดอก อยากเข้ามาบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องมุดเจ้าใจเย็นๆเด้อ ซุ่มอยู่ที่นี่คือไม่ต้องพูดเรื่อยๆแล้วนี่เศรษฐีนี่อยู่นี่นี่
โอมิตาเศรษฐี
แม่อยู่นี่นี่มีเศรษฐีเขาก็ต้องมีการแบ่งปันหักกันแพ่งกันพี่น้องบ้านเฮา
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่เก้าสิบมันก็สิบบัตรเท่าไหร่ก่อน
บัตรร้อยหกสิบ
บัตรร้อยหกสิบแม่มันคือสิเบิดหลายแต่ ความหมายก็มันเพิ่งเฮ็ดบุญกับเจ้าอาวาสไป
เอากับพลเครื่องได้เหรอเนาะ
พวกเราเอิงติ
เออ
ดูเหมือนจะพูดเล่นแต่ใหม่พัชรีซะอย่าง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้ว ประกาศช่วยออกค่าบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตให้แฟนๆ หนึ่งร้อย บาท เป็นจำนวน ห้าสิบ คนไปเลย
เอาจังสิ อยากเข้ามาบ่จ้า เอาจังสิเนาะเอาสักห้าสิบบาท
หาที่วัดเอาเจ้ากระเสียให้ร้อยหนึ่งไงเพิ่นเสียเอาหกสิบบาท
เอาบ่ มุเจ้าเสียหกสิบบาทไปเสียให้ร้อยหนึ่ง เอาบ่ ลงมาเลยลงมาซื้อบัตรเลย หกสิบบาท
ลงมาหนาตู้
ลงมา
แม่มึงเรียนหยุมกันมา
ลงมาเลยเสียแค่หกสิบบาท อ่าทางอันเอียงก่อผู้เก็บบัตร ประกาศไปยังช่องเก็บบัตรนะคะห้าสิบใบจากใหม่พัชรีมารับเงินด้านหลังเวทีได้เลย
นั่นอย่างไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่น้อง เข้ามาเลยนะหาสิบบาทนะพี่น้องเด้อเสียได้เลยหกสิบบาท จ้า
ซื้อหกสิบบาทไม่ใช่ไม่พัชรีเสียหายร้อยหนึ่ง
แมนห้าสิบบาทนะคะห้าสิบคนเด้อ พ่อบอก พ่อพ่อกันแหละแต่สูถอะ อันที่จริงนี่พี่น้องก็ต้องบาไม่พัชรีเป็นคนดีหรืออย่างเนาะ
เออ
เพราะว่าที่ซื้อบัตรให้คนเขามาเนี่ยคืออยากให้คนหลายๆ
โอ้ย
เวลาถ่ายรูปถ่ายอย่างออกไปเดี๋ยวอุ้ยไปพัชรีคนหลายแห่งสูเป็นว่าที่จริงมันเป็นการตลาด
มันเป็นการตลาดนี่
เป็น เป็นการตลาดแต่ว่ามันมีหลายเหตุผล
หลายเหตุผลที่ครับ
พี่น้องบางคนก็อยากเข้ามาสนุกแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเงิน
ครับผม
นะคะพี่น้องขาบางครั้งเราก็คือบอกเขาบอกแล้วเนาะคนเรามันมันมาคือกันเด้
ครับผม
เอออยากมามวนอยากมายินอยู่แต่ว่าคันแม่นว่าที่เสียเงินเขามาแล้วก็ไม่ได้ซื้อเบียร์อีกมันก็จะเบิดหลายกว่าเก่าสินะ แม่นค่ะอีหลี
ถึงแม้จะเป็นเงินไม่มาก แต่นั่นก็คือน้ำใจของสาวใหม่พัชรีที่มีต่อแฟนคลับที่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกร่วมกัน เรียกได้ว่าได้ใจแฟนๆไปเต็มๆเลยละค่ะ อีจัน บันเทิงก็ต้องขอชื่นชมสาวใหม่พัชรีด้วยนะคะ สวยเก่งมีน้ำใจครบเครื่องจริงๆ